มาดูเรื่องความเดือดร้อนของชาวบ้านที่จังหวัดบุรีรัมย์กันหน่อยคุณผู้ชมชาวบ้านที่อำเภอประโคนชัยบอกว่าโอ้ยไม่ไหวจริงๆมีรถบรรทุกมันสำปะหลังบรรทุกอ้อยเนี่ยหนีด่านชั่งน้ำหนักมาไม่ยอมไปตามเส้นทางไง
อืม อืม ครับ
หนีมาตามเส้นทางในหมู่บ้านก็เลยทำให้ชาวบ้านเขาเดือดร้อนจากการที่รถวิ่งผ่านฝุ่นมันก็คลุ้งทำให้ถนนผุพังถนนพังขรุขระเป็นหลุมเป็นบ่อชาวบ้านเขาเดือดร้อนแบบนี้คุณผู้ชมเขาว่ายังไงไปดูกันหน่อย
โอ้โหดูครับเสียงเสียงแตกครับโอ้ยยาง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 ครับยางยางแตกครับผมโอ้ยดูดูครับดูดูยางโอ้ยเสียง เสียงครับเสียงเสียงรถครับดูครับดูครับบรรยากาศสดๆเลยครับผมโอ้โหครับนะฮะดูครับพี่น้องดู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 ยางครับผมดูดูยางครับรถบรรทุกครับผมสุดยอดครับสุดยอด ดูครับนี่คือ อ่าให้ดูครับผมนะฮะคือความเดือดร้อนของชาวบ้านนะครับผมนะ
โอ้โห
คือ เหตุการณ์มันตื่นเต้น แล้วผมเชื่อว่าคนถ่ายคลิปเขาตื่นเต้นจริง ๆ นะ
ตื่นเต้นมากๆเลยนะที่ได้เห็นบรรยากาศสดๆว่ารถบรรทุกอ้อยเต็มคันเนี่ยนะคะแล้วก็ขับมาอยู่ดีๆดังโป๊ะ
นะ เออๆ ยางแตก
แตกต่อหน้าต่อตา
นี่ ๆ ๆมาอีกแล้ว
ดีนะ
มาอีกคันแล้ว อืม
โอ้มันไม่เป็นอันตรายในลักษณะของไปกระทบ
เออ
ต่อผู้ที่อยู่ข้างๆอ่ะคนที่ยืนอยู่ริมถนนหรือผู้ที่สัญจรอ่ะแต่แบบนี้ชาวบ้านบอกไม่ไหวนะ
ครับ อืม
รถบรรทุกที่ขับผ่านพื้นที่ชุมชนในตำบลละเวียอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยเดือดร้อนจริงๆชาวบ้านเขาก็ถ่ายคลิปเอาไว้แหละเห็นเหตุการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างว่ารถกำลังขนอ้อยมาเต็มคันรถแล้วก็วิ่งผ่านไปผ่านมาตามถนนในชุมชนนะคะซึ่งรถบรรทุกทั้งหมดที่ผ่านเส้นทางนี้ชาวบ้านเขาบอกว่าหนีด่านชั่งน้ำหนักมา
ครับ อืม
คือเลี่ยงมาใช้เส้นทางในหมู่บ้านไม่ได้มาเฉพาะกลางวันนะกลางคืนก็มาค่ะ
ครับ
แล้วแต่ละวันมีรถบรรทุกผ่านวันละ สี่สิบถึงห้าสิบ คัน
อืม
แต่ละคันหนัก สามสิบถึงสี่สิบ ตันน่ะ
โอ้ แล้ว แล้วทิ้งอะไรไว้อะ
เนี่ยไง
ซาก
ที่ระลึกอ้อยไงทิ้งอ้อยเอาไว้ตามถนนหนทางมัน
อืม
ซากอ้อย
ก็เป็นอันตรายนะสำหรับคนที่ขับรถผ่านไปผ่านมา
ค่ะ
ครับ
ชาวบ้านเขาเดือดร้อนขนาดไหนไปฟังเสียงกันเลย
ทีนี้ทำให้ชุมชนของในแต่ละหมู่บ้าน ในการสัญจรกลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุกับลูกหลานกับคนที่ใช้เส้นทางนะครับ ดังนั้นก็ขอความอนุเคราะห์นะครับคนใหญ่คนโตมาช่วยกันดูแลให้ให้หน่อยนะครับเพราะว่าเราเดือดร้อนจริงๆนะครับ อ้อยก็ตกยางก็ระเบิดนะครับทางก็เริ่มไปแล้วครับเริ่มเสียเริ่มยุบ
ฝุ่นก็เยอะค่ะ แล้วก็เนี่ยเด็กๆก็เยอะหน้าบ้านเด็กๆเลิกเรียนมาเนี่ยค่ะ ต้องระวังมากเลยค่ะ ดีไม่ดีไอ้อ้อยมันหล่นมานะคะค่ะวิ่งเร็วด้วยค่ะอุ้ยเมื่อคืนเร็วมากเลย บ้านสะเทือนเลยค่ะ ยิ่งร้าวๆอยู่ด้วยไม่รู้จะพังลงวันไหน
โอ้โฮ
อ่ะก็ต้องยอมรับว่าชาวบ้านเขาเดือดร้อนจริงๆ
เดือดร้อนค่ะ
ใช่ นี่เป็นเสียงส่วนหนึ่งของชาวบ้านที่อยู่ตำบลละเวียนะคะคุณผู้ชม
ครับ
แล้วเขาบอกด้วยว่าปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นมาประมาณสองปีละ
โอ
หลัง้จากที่มีการตั้งสถานีตรวจสอบน้ำหนักในอำเภอประโคนชัย
อ๋อ ก็คือเป็นทางลัดหลบเลี่ยงด่านอะ
เออเนี่ย
อืม ประมาณนั้น
ชาวบ้านเลยบอกยังไงนะขอฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหน่อยเถอะ
อืม
มาตรวจสอบและแก้ไขปัญหาให้อย่างเร่งด่วนหน่อยเพราะเกรงว่าถ้าปล่อยไว้แบบนี้อุบัติเหตุสิ่งที่ไม่คาดคิดคาดฝันอาจจะเกิดขึ้นไม่รู้แหละว่าจะเป็นเหตุการณ์แบบไหนแต่ก็อันตรายอ่ะชาวบ้านไม่สบายใจนะคะ
ครับ คือ ไอ้ทางแก้จริงๆมันก็ต้องเริ่มตั้งแต่ต้นเหตุก็คือการบรรทุกที่
ใช่
ค่ะ
มันไม่เกินน้ำหนักที่เขากำหนดไว้
กำหนด อา
ค่ะ
แล้วการบรรทุกเนี่ยก็ต้องมีผ้าคลุม
ผ้าคลุม
ให้มันมิดชิดถูกไหม
ถูกต้องถูกต้องแล้วนะคะก็เป็นตามกฎหมายห้ามมีอะไร
ถ้าทำตามกฎหมาย
หล่นเรี่ยราดลงพื้นถนนนี่ถือว่าผิด
คือถ้าทำตามกฎหมายก็ไม่ต้องกลัวด่าน
ใช่
ถูกต้องคือเข้าใจนะว่าบางทีอยากจะขนไปได้เยอะๆขนทีเดียวจะ
อืม
ทีเดียวเยอะๆ
ได้แบบลดต้นทุนใช่ไหมคะ
อืม
อืม
แต่มันอันตรายทั้งตัวคนขับเองนะคะทั้งชาวบ้านเองของผู้ที่เกี่ยวข้องเอาเป็นว่าทำให้ถูกต้องสบายใจทุกฝ่ายจะดีกว่า
ค่ะ
ครับ
อืม แล้วก็ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะ ตรวจสอบหน่อย ช่วยเหลือชาวบ้านกันหน่อยนะคะ